สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการสมัครโปรแกรมแต้มต่อ โปรแกรมบริหาร ตรอ. เริ่มตั้งแต่สมัครสมาชิก เพื่อขอ Username Password เข้าใช้งาน ไปจนถึงการเตรียมระบบการตั้งค่า ร้านของเราเบื้องต้น เข้ามาที่เว็บของแต้มต่อ .online หรือว่าเสิร์ชใน Google ก็ได้นะครับว่า แต้มต่อ ตรอ. เข้ามาก็จะมีข้อมูลต่างๆ สังเกตปุ่มลงทะเบียนด้านมุมบนขวา คลิกที่ลงทะเบียน ระบบจะเลื่อนมาตรงฟอร์มกรอกข้อมูลเพื่อลงทะเบียน ตรงนี้เราก็กรอกข้อมูลร้านของเรา ร้านประกันนะครับ ให้ใส่เลขใบอนุญาตในหน้าวินาศภัย หรือว่าหากเป็นตรอ.ที่กำลังจะเปิดแต่ยังไม่ได้เลขใบอนุญาตก็ให้ใส่ว่ารอใบอนุญาตก็ได้ครับ ที่อยู่ขอให้ใส่ที่อยู่เต็มนะครับ เพราะว่าถ้าใส่ที่อยู่แค่บางส่วน ระบบจะไม่อนุมัติให้นะครับสำหรับผู้แนะนำถ้ามีเพื่อนตรอ.ที่ใช้งานในระบบแต้มต่ออยู่แล้วแนะนำคุณไปให้ใส่ชื่อเขาหรือชื่อร้านของเขาได้ สำหรับผู้ที่มีผู้แนะนำเนี่ยจะได้ทดลองใช้เพิ่มอีก 200 บิล บวกกับของเก่า 300 บิล จะเป็น 500 บิล แต่ถ้าไม่มีปล่อยว่างไว้ ถัดมาจะเป็นเงื่อนไขแล้วก็นโยบายคุ้มครองข้อมูล ให้เข้าไปอ่านก่อนให้เข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วกดยอมรับ จะขึ้นว่าลงทะเบียนสำเร็จ ระหว่างนี้เราก็รอทางระบบอนุมัติบัญชี แล้วเราจะได้รับอีเมล ก็ตอนนี้เราได้รับอีเมลจากระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราเข้าไปเช็ค inbox ในอีเมล จะมีอีเมลเข้ามา1ฉบับจากแต้มต่อออนไลน์ คลิกเข้าไปครับ อีเมลก็คือจะให้เราคลิกที่ปุ่มยืนยัน เพื่อยืนยันว่าอีเมลนี้ได้รับอีเมลแล้วและมีตัวตนอยู่จริง คลิกที่ยืนยันครับ ตรงนี้รอสักครู่ครับ ระบบจะสร้าง username รหัสผ่านให้เรา ระบบบอกว่ายืนยันแล้ว รหัสผ่านถูกส่งไปที่อีเมล เราก็จะได้รับอีเมลอีกหนึ่งฉบับ หน้านี้ก็คือหน้าล็อกอินเข้าใช้งานโปรแกรมแต้มต่อ เรากดติดดาวไว้เลย อันนี้เราเปิดด้วยเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับ เรากด Bookmark ไว้เลย กลับไปเช็คอีเมล เราจะได้อีเมลอีกหนึ่งฉบับ รหัสผ่านเริ่มต้นก็คืออีเมลเรา แล้วก็เบอร์โทร เรากดเริ่มต้นใช้งาน สังเกตว่าก็จะมาหน้าล็อกอินเดียวกันกับอันนี้ ไม่เป็นไรเข้าได้ทั้งคู่ เราล็อกอินเข้าใช้งานครับ เมื่อเข้ามาแล้วอันดับแรก แต้มต่อแนะนำให้เปลี่ยนรหัสผ่านก่อน เพราะว่ารหัสผ่านเป็นรหัสที่เจนจากเบอร์โทร ไปที่มุมบนขวา เลือกที่โปรไฟล์ กดที่ความปลอดภัยครับ ก็ใส่รหัสผ่านปัจจุบันก็คือเบอร์โทร แล้วเราก็ตั้งรหัสผ่านใหม่ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านใหม่อีกครั้ง คลิกบันทึกครับ เรียบร้อย ทีนี้เราก็เปลี่ยนรหัสเรียบร้อยแล้ว อันดับแรกของการเริ่มใช้งานโปรแกรมแต้มต่อครั้งแรก ก็คือการตั้งค่าข้อมูล ข้อมูลเนี่ยจะเป็นข้อมูลร้าน จะเป็นพวกราคาที่เราให้บริการลูกค้า อัตราค่าบริการต่างๆ แล้วก็บริษัทประกันที่เราขาย ข้อมูล บัญชีพนักงาน บัญชีสำหรับให้พนักงานเข้ามาคีย์งาน อันดับแรกเราไปเริ่มที่การตั้งค่าอัตราค่าบริการก่อนครับ ไปที่แถบเมนูทางด้านซ้าย สังเกตรูปเฟืองเมนูข้างล่าง จะเขียนว่าจัดการข้อมูลตั้งค่า กด1คลิก1ครั้ง มันก็จะมีการตั้งค่าต่างๆขึ้นมาเยอะเลย เราเริ่มไปที่อัตราค่าบริการครับ อัตราค่าบริการให้สังเกตช่องที่เป็นดอกจันสีแดง สำหรับช่องอื่นๆ อันเนี้ยจะเป็นราคาที่กรมขนส่งกำหนดอยู่แล้ว ราคาค่าตรวจ อัตราค่าปรับ ทางขวาก็จะเหมือนกัน เป็นอัตราที่เป็นสากล เราไม่ต้องไปปรับแก้อะไร ให้สังเกตดอกจันสีแดงเท่านั้น ก็คือค่าฝากต่อรถยนต์ หากเราคิดรถยนต์ 100 ใส่ 100 ครับ มอไซค์เราคิด 50 บาท หรือว่า 100 เท่ากัน ใส่ตามที่เราให้บริการเลยครับ ถัดมาจะเป็นค่าออกพรบจักรยานยนต์นะครับ สมมุติว่าเบี้ยอยู่ 1 ปีอยู่ที่ 323 บาท เราขาย 350 เราก็ใส่ไปที่บวกเพิ่ม 27 บาท อันนี้เป็นตัวเลขที่ระบบเตรียมมาให้เบื้องต้น ส่วนหน้างานถ้าเราออกบิล ออกพรบขาดปีหรือว่าเกินปีไป เราก็ปรับตัวเลขที่เราบวกเพิ่มได้อีกทีหนึ่ง ถัดมาค่าเปลี่ยนเล่ม รถยนต์ รถจักรยานยนต์ใส่ไปครับ ค่าธรรมเนียมที่เราเสียขนส่งครับช่องนี้ก็คือสมมติเราเสียมอเตอร์ไซค์10 บาท รถยนต์ 20 บาท หรือว่าคันละ 10 บาทเท่ากันทั้งคู่เราก็ใส่ไปตามที่เราเสียอยู่ ค่าเปลี่ยนเล่มต้นทุนนี่น่าจะเท่ากันทั่วประเทศ 100 บาท แล้วก็ค่าตรวจแก๊สถ้าเราไปฝากตรวจ หรือว่าเราจะให้ต้นทุนค่าตรวจแก๊สเราเท่าไหร่เราก็ใส่ไป แล้วกดบันทึกครับ เมื่อตั้งค่าอัตราค่าบริการเสร็จแล้ว เมนูถัดไป ไปที่แท็บเมนูด้านซ้ายครับ เลือกบริษัทประกันภัย ระบบจะสร้างมาให้เพียง 5 บริษัท หากเราขายพรบขายงานประเภท นอกเหนือจาก 5 บริษัทนี้ เราใช้ปุ่มเพิ่มมุมบนด้านขวาครับ ช่องแรกสาขาจะมีสาขา 1 ก็คือสาขาร้านของเราที่เราเพิ่งสมัครเข้ามาใช้งาน รหัสบริษัท อันนี้ใส่เป็นภาษาอังกฤษ ตัวย่อบริษัทก็ได้ครับ หรือว่าจะใช้ตัวย่ออะไรที่ทางร้านเข้าใจ ชื่อก็คือชื่อบริษัทประกัน แอคซ่าประกันภัย เบอร์ติดต่ออาจจะเป็นเบอร์เซลล์เบอร์ฝ่ายขายอะไรที่เราติดต่ออยู่ หรือว่าจะเป็นเบอร์แจ้งเหตุก็ได้ ระบบให้กรอกลงไป สมมุตินะครับ ทางด้านขวาจะมีอัตราค่าคอมมิชชั่นที่เราได้จากบริษัทนี้ ก็สามารถใส่ได้เลย หรือว่าจะมาแก้ไขใส่ภายหลังก็ได้ พรบเราได้เท่าไหร่ ป.1 2 2บวก3 3บวก ใส่ไปครับ เสร็จแล้วกดบันทึก เราก็จะได้อีกหนึ่งบริษัทเพิ่มมา ทีนี้จะมีกรณีที่ว่าบริษัทเดียวกัน แต่ว่าได้ค่าคอมพรบรถเก๋ง รถกระบะไม่เท่ากัน เราแนะนำทริคแบบนี้ครับ ก็คือแก้ไข บริษัทที่เราเพิ่มไว้หรือว่ามีอยู่เดิมเนี่ยครับ อันนี้สมมุติว่าเราให้อันนี้เป็นเรทของรถเก๋ง แนะนำให้แก้รหัสบริษัท ตัวย่อบริษัทเนี่ยเป็นรถประเภทนั้นๆเลย เช่นเก๋ง แล้วเราก็ใส่พรบที่เราได้ ป.1 ได้เท่าไหร่ นี้เป็นตัวเลขสมมุตินะครับ ที่สมมุติว่าเราได้อยู่เท่าไหร่ เราก็ใส่ไปตามนี้เลย เสร็จแล้วกดบันทึก เราจะได้ AXA ที่เป็นเรทเก๋ง เสร็จแล้วเราก็เพิ่มอีกหนึ่งบริษัท เป็นกระบะ สมมุติว่ากระบะเราได้ 25 เราก็ใส่ 25 ทีนี้เราก็จะได้ทั้งเก๋งและกระบะแล้ว กดบันทึกครับ เวลาเราไปขายเราไปออกบิล เราก็เลือกว่าเราขายเรทเก๋งหรือขายเรทกระบะ ระบบก็จะไปคำนวณคอมให้ เมนูถัดไปก็จะเป็นการเตรียม ข้อมูลหัวบิลชื่อร้านก็ไปที่องค์กรครับ นี้ก็จะเป็นหนึ่งสาขาที่เราเพิ่งเปิดมา ไปที่การกำหนดค่ารูปเฟืองครับ ในนี้จะเป็นการตั้งค่า เยอะเลย เนื่องจากโปรแกรมเรายืดหยุ่นมาก เบื้องต้นเอา พื้นฐานเลยก็จะเป็นจังหวัดเริ่มต้น ลูกค้าส่วนใหญ่เราทะเบียนจังหวัดอะไรแล้วก็เปลี่ยนเป็นจังหวัดนั้น นัดรับเอกสาร ปกติถ้าเราไปขนส่งวันต่อวันเนี่ยเขาก็จะนัด1วัน ก็คือพรุ่งนี้มารับ แต่ถ้า3วันไปครั้งหนึ่งอาทิตย์ไป2ครั้งเนี่ยเราก็ประมาณดูครับ สมมติว่า อีก2วันมารับ หากเรา ให้รับเฉพาะช่วงบ่ายเราก็สามารถระบุได้ ช่วงบ่าย แล้วก็บางพื้นที่ต่างจังหวัดจะเจอที่ว่าภาษีมีเศษ แล้วก็ขนส่ง ปัดเศษขึ้น เต็ม1บาททุกคัน แล้วก็เลือกปัดเศษ แต่ถ้า ส่วนใหญ่ไม่ได้ปัด ก็ไม่ต้องเลือก ส่วนลดสำหรับเศษสตางค์เมื่อรวมยอดบิลแล้วเศษสตางค์ ที่เกิดขึ้นเราจะให้เป็นส่วนลดลูกค้าไหม ถ้าเราให้เป็นส่วนลดเรากดเปิดแต่ถ้าไม่ให้เรากดปิดไป ก็ พื้นฐานหน้าแรกแค่นี้ก่อน ถัดมาแท็บใบเสร็จชื่อเอกสารที่เราต้องการ ส่วนใหญ่จะใช้เป็นใบฝากงานหรือว่าบางที่เป็นใบสำคัญรับเงิน บิลเงินสด แต่ถ้าไม่ใช่ทั้ง3แบบ เลือกที่กำหนดเองครับ พิมพ์ชื่อที่ต้องการได้เลย สำหรับเราเราจะเลือกเป็นใบฝากงานละกัน ขนาดสลิปหากเราใช้สลิปแบบเซเว่น เราก็ตั้งตรงนี้แต่ถ้าไม่ได้ใช้เราใช้ A4 เก็บสำเนาซ้ายขวา ข้ามไปครับ ถัดมาจะเป็นเรื่องยอดพรบ หากว่าเรา ต้องการให้แสดงเป็นยอดเดียวเลย ไม่ต้องแยกค่าบริการพรบเราก็เลือกแสดงรวมครับแต่ถ้า แยกได้ก็คือ เลือกแยกครับ อื่นๆน่าจะเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเดี๋ยวใช้ไปสักระยะแล้วเราค่อยมาปรับกันอีกทีนึงครับ หัวบิล หากเราไม่ต้องการให้แสดงสาขาเราก็เลือกไม่มีครับผม อันนี้จะเป็นโฆษณาท้ายบิลที่เขาส่วนใหญ่เขาจะใส่ว่ารับตรวจสภาพรถมอไซค์รถยนต์ต่อพรบทำพรบ
ทำพรบรถชนิด ประกันภัย ประเภท 2
สมมติว่าเรียบร้อย ถัดมาจะเป็นเตือนต่ออายุ อันนี้จะเป็นระบบเซตข้อความให้ เตือนต่ออายุจะให้ระบบขึ้นเตือนกี่เดือนล่วงหน้า สมมติผมตั้งไว้ที่1เดือน เราย้อนดูความเรียบร้อย ทีนี้เราก็บันทึกครับ เรียบร้อย น่าจะครบแล้วสำหรับพื้นฐาน ถัดมาเราลองสร้างบิลใบแรกกันเลยดีกว่าครับ ไปที่แท็บเมนูด้านซ้ายครับ คลิกที่สร้างบิล ระบบก็จะแนะนำเบื้องต้นนะครับ เลือกประเภทรถ ใส่วันที่จดทะเบียน สำหรับการกรอกทะเบียนให้กรอกหมายเลขก่อน แล้วจึงกรอกหมวดอักษร หากภาษีขาดเกินปี คือปัจจุบันปี 63 หากขาดตั้งแต่ 62 61 ลงไปเนี่ย เราคลิกที่ปุ่มตรงนี้ แต่ถ้าขาดปีนี้ไม่ต้องคลิกครับ โอเค เราเริ่มสร้างรถคันแรก สมมติว่าเป็นรย1
พรบหากเขาไม่ซื้อพรบเราก็ติ๊กพรบออก รายการใดที่ลูกค้าต้องการใช้บริการแล้วก็คลิกที่ตรงชื่อบริการหรือว่าท้ายตรงเครื่องหมายถูกก็ได้ครับ จะเห็นว่าพรบเนี่ยสามารถค่าออกพรบสามารถปรับได้ สมมติว่าเป็นจักรยานยนต์ค่าออก 27 บาท ตรงนี้เราสามารถปรับได้ สมมติว่าขายเกินปี แล้วก็ปรับเป็น 37 ได้แบบนี้ครับ เป็นเคส by เคส แต่ส่วนใหญ่เต็มปีระบบจะคำนวณให้ตามที่ตั้งค่า เรากลับมาที่รย1
110 จดทะเบียนวันที่ 01 เดือน 1 01 เดือน 2 ปี 2558 CC รถ ระบบก็จะคำนวณภาษีค่าปรับให้ พรบหาก ไม่ใช่เต็มปีเราคลิกปฏิทินนี้ สมมุติเราได้ราคาแล้ว เราแจ้งลูกค้า ลูกค้าตกลงที่จะ ใช้บริการเรา กรอกทะเบียนครับ ตรงช่องนี้ระวังนะครับ ก็คือระบบจะให้กรอกเฉพาะตัวเลข หากแป้นเราอยู่ที่ ภาษาไทยอาจจะพิมพ์ตัวเลขไม่ได้ ก็เหมือนว่ามันพิมพ์ไม่ได้ ให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อน ระบบจะเปิดช่องหมวดให้กรอกแล้วก็พิมพ์ ชื่อลูกค้า ก็กรอกช่องสีแดงก็คือช่องที่ระบบบังคับ ชื่อนามสกุลลูกค้า เบอร์โทร ก็แนะนำให้ขอไว้เพราะว่า หากงานตกหล่นอะไรเราก็จะได้ติดต่อลูกค้าได้ แต่ถ้าไม่มีใส่ศูนย์ทุกตัวครับ ใส่จนกว่าจะหายแดงก็คือต้องครบ 10 หลัก เอกสารลูกค้าเอานำเล่มหรือนำสำเนามา สมมุติว่าเป็นสำเนา พรบเราออกขายให้เจ้าไหนครับเนี่ยสมมุติว่าคันนี้เป็นรถเก๋ง เราก็เลือกเก๋งแอคซ่า ถ้าเป็น กระบะเราก็เปลี่ยนตรงนี้ ตัวแทน เลือกเป็นลูกค้าหน้าร้านครับ วันที่นัดรับอันเนี้ยระบบจะบวกให้ 2 วันจากที่เราตั้งค่าไว้ แต่ถ้าสมมุติว่ามันตรงวันหยุดหรือว่าวันเปลี่ยนแปลงเราปรับได้อีกทีนึง เสร็จแล้วกดสร้างครับ จ่ายเต็มแบ่งจ่ายค้างจ่าย จ่ายเต็มก็คือเงินสดเต็มจำนวน แบ่งจ่ายหมายถึงว่าจ่ายบางส่วนและค้างจ่ายก็คือเป็นหนี้เต็มจำนวน เราเลือกจ่ายเต็มครับ สำเร็จกดชำระเงินครับ หน้านี้สามารถเปลี่ยนได้อีกทีจ่ายเต็ม แบ่งจ่ายค้างจ่าย ลูกค้าชำระเป็นเงินสดเงินโอนใส่ตรงนี้ครับ สมมุติว่าลูกค้าให้มา 2,300 บาท ระบบจะคิดเงินทอนให้ 14 บาท เสร็จแล้วกดบันทึกครับ เรียบร้อย ปุ่มปริ้นจะอยู่ด้านล่างของหน้าจอหน้าชำระเงิน สีดำหมายถึงว่าA4 แนวนอน เก็บสำเนาซ้ายขวา สีเขียวคือสลิปแบบเซเว่น แล้วก็สีน้ำเงินจะเป็น A4 เต็มใบ กดดูกันทีละรูปแบบละกันครับ อันนี้จะเป็นสำเนาซ้ายขวา มีรายละเอียดหัวชื่อร้าน แล้วก็ ข้อมูล ค่าบริการต่างๆ แล้วก็ท้ายบิลที่เราใส่โฆษณาไปเมื่อสักครู่สำหรับการปริ้นนะครับ ตรวจสอบว่า Margin หรือระยะขอบเนี่ยให้เป็นเริ่มต้น ฟอร์มก็จะสวย แล้วก็ กระดาษต้องเป็น A4 ระยะขอบเบื้องต้น ต่อไปเราไปดูแบบสลิป อันนี้ถ้าจะเป็นเครื่องปริ้นสลิปมันก็จะเป็นสลิปแบบเซเว่น ถัดมาจะเป็น เต็มใบ อันนี้จะเหมาะกับพวกรายการใช้บริการเยอะๆ แล้ว ไอ้รูปแบบเก็บสำเนาเนี่ยมัน ไม่พอสำหรับหน้าเดียว มันตกหล่นไม่สวย ก็แนะนำให้เป็น A4 แนวตั้ง อันนี้จะเหมาะกับพวกลูกค้าที่เป็นบริษัทที่จะต้องใส่ชื่อที่อยู่ยาวๆ แบบเก็บสำเนาอาจจะมีข้อความที่มันตกมันเกิน ก็จะไม่สวย แนะนำเป็น A4 แนวตั้ง ก็สำหรับส่วนใหญ่ที่นิยมในระบบเลยก็คือ สำเนาซ้ายขวาครับ ประมาณ 95% ใช้รูปแบบนี้ แล้วก็ อีก 5% เนี่ยจะใช้แบบสลิป โอเค ก็เสร็จแล้วกับการสร้างบิล 1 บิล เราสมมุติสร้างอีกสัก 1 บิล อันทีนี้เราลองเป็น รย3 รถกระบะบ้าง 2554 หนักรถเปล่า 1,600 ระบบจะคำนวณภาษีค่าปรับให้อัตโนมัติ พรบ สมมุติว่าปีที่ขาดตั้งแต่ 61 เราสามารถ แก้ตัวเลขตรงนี้หรือว่าจะใช้ ทางลัดที่ระบบเจนมาให้ ภาษีก็จะถูกคิดเพิ่มขึ้นไป สมมติว่าลูกค้าตกลงทำกับเรา เราก็ใส่ หากเป็นลูกค้าเก่าที่เป็นเจ้าของคันเดียว เจ้าของเดียวกัน มีรถหลายคัน เราคลิกได้เลยครับ ระบบจะดึงข้อมูลเก่ามาให้ เตรียมเล่มหรือเป็นสำเนา พรบเราเลือกกระบะ ลูกค้าหน้าร้านครับผม วันที่นัดรับ หากตรงแล้วไม่ต้องเปลี่ยน อันนี้เราลองแบ่งจ่ายบ้างดีกว่า อันนี้จะเป็นหน้าตาของหน้าแบ่งจ่ายครับ สำหรับบางร้านที่จะให้เคลียร์ค่าภาษีก่อน เราก็เลือกเฉพาะภาษีได้ แต่ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ให้ระบบตัดให้อัตโนมัติ ยอดชำระสมมุติว่าลูกค้าต้องการชำระก่อน 1,000 บาท เราเปลี่ยนเลขยอดชำระ 1,000 บาท ยอดรับเงิน 1,000 บาท เสร็จแล้วคลิกบันทึกครับ ยืนยันยอดชำระ 1,000 บาท ระบบจะเปิด ก็คือจะสร้างใบแจ้งหนี้ให้อัตโนมัติ หากบางร้านไม่ได้ใช้ก็ ปิดไป ถ้าบางร้านใช้ก็คือกดปริ้นให้ลูกค้า กดปิดครับ แล้วก็ กดปริ้นบิลด้านล่างเช่นเคย สำหรับร้านที่ไม่ได้ใช้ใบแจ้งหนี้ก็จะเป็นนี่ครับ ใช้ปุ่มนี้สรุปยอด ก็จะเป็นยอดเต็ม เท่าไหร่ ชำระแล้ว แล้วก็ยังค้างอยู่เท่าไหร่ แบบนี้ครับ
สำหรับรายการ ลูกค้าที่ค้างชำระนะครับ ก็ใช้เมนูทางด้านซ้าย จัดการบิล สมมุติว่ามันคนละวันกัน ลูกค้ามา จ่ายอีกงวดหนึ่งเราอาจจะเสิร์ชด้วยทะเบียนก็ได้ครับ พิมพ์แค่บางตัว เห็นรายการที่ค้างแล้ว เราก็กดเปิดรายการขึ้นมา แล้วก็บันทึกยอดที่เหลือ สมมุติว่าเขาเคลียร์ 2,500 เลย เราก็ใส่ยอดรับเงิน เช่นรับเงิน 3,000 เสร็จแล้วก็บันทึก เรียบร้อยครับ ก็ปิดยอดหนี้ ปริ้นบิลให้ลูกค้า
เรียบร้อยก็สำหรับการสร้างบิล การตั้งค่าระบบ การสร้างบิลเบื้องต้น ก็ประมาณนี้ครับ หากมี ใช้ไปสักพักแล้วมีคำถาม กรณีแบบนี้ ทำอย่างไร สามารถทัก Line Official Account หรือว่า Facebook Fanpage ของแต้มต่อ สอบถามทีมงานเราได้เลย เรามีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลือให้คำแนะนำ ก็เพื่อให้เป็น ง่ายต่อการดูแล ขอให้ถ่าย เป็นภาพหน้าจอหรือว่าคลิปขั้นตอนที่ทำอยู่แล้วสับสน ส่งให้ทีมงานได้ช่วยเหลือครับ ขอบคุณครับ